สบายดีจ้ะทุกคนเนาะ มื้อนี้ขั้นตอนแรกการดูแลผู้ป่วยของนาง มื้อนี้เฮาสิมาตัดเล็บแล้วทุกคน มื้อนี้ก็สิมาตัดเล็บเนาะ ที่นางดูแลผู้ป่วย เบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บตีนเล็บมือเนาะ ส่วนของแม่เนี่ย นางอะกันลืมนี่คือเฮ็ดแนวใด <laughs> คือเล็บเจ้าของเนาะ เล็บเจ้าของ นางกับคุณแม่คืออัน นางกับคุณแม่ตัดเล็บพร้อมกันเนาะ เวลาเล็บนางยาวประมาณเนี้ย เล็บแม่ก็สิยาวเท่ากันเนาะ เผลอๆของคุณแม่ยาว คุณแม่ยาวกว่าของนางไปสักหน่อยหนึ่งเนาะ นางก็เลย เวลานางสิตัดเล็บก็เลย นางก็ต้องตัดของนาง แล้วก็ตัดของแม่ นางก็ตัดของแม่ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาตัดของนางเองเนาะ อันนี้คือแบบกันลืม กันลืมของเจ้าของเนาะ เพราะเล็บมันก็นานๆ หรือว่าโดนไปตัดทีหนึ่งเนาะทุกคน ตัดเล็บให้ผู้ป่วย ต้องระวังที่สุด เพราะว่าบางเทื่อเขาก็กระตุกเนาะ เอาเป็นว่าไปเบิ่ง ค่อยๆลุ้นนำกันว่าสิกินซี้นแม่บ่ หรือว่าแม่สิกินซี้นเฮามื้อนี้นะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเอานายแม่เข้ากล้องนำเด้อมื้อนี้เด้อ ก่อนสิตัดเล็บนะ เฮามาล้างมือก่อนเนาะ ล้างมือก่อน ถึงบ่ตัดเล็บก็มือนี่ล้างเนาะ นางล้างอาทิตย์ละสองเทื่อ เทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อาบน้ำเด้ เพิ่นเช็ดตัวเอา เฮาก็เลยมาล้างมือ ล้างมือ ล้างตีน ล้างมือ ล้างตีน ล้างมือ ล้างเท้าเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละนี่ เดี๋ยวเฮาล้างแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปตัดเล็บ ข้อยสิอัดคลิปยาวๆเนาะ เปิดไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ไผเปิดฟังก็ฟัง เปิดปะไว้ก็เปิดโลด นางสิเก็บเวลาไปนำเนาะ กว่าสิได้ฮอดอัน 100 ผู้ติดตามนี่ก็เผื่อได้ชั่วโมงหน่อยหนึ่งเนาะ คลิปก็บ่ค่อยมีสาระหยังดอกเนาะ แต่กะเบิ่งๆไป เปิดปะไว้ก็ได้ ก่อนสิไปอาบน้ำเด้อ อันนี้ก็บ่ยากเนาะ <laughs> อันนี้นางก็สิมาล้างมือก่อน ล้างมือทั้งสองข้างเพิ่นเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตัดเล็บเด้อมื้อนี้ เช็ดตัวนะ ยังบ่ได้เช็ดเนาะ ตอนนี้หาก็บ่าย 3 ก็เลยบ่ได้เช็ดตัว ล้างกะถูนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ มัน แต่ละซอกแต่ละมุมมันสิมีขี้ไคลเนาะ เฮาก็ล้างอย่างดีเลย ค่อยๆเด้อเนาะ มือเขา มือนี่ปะอยู่ไสนี่ว่ายาวนี่ต้องระวังที่สุดเลย ปะใส่ขากะอยู่หั่น จนแดงเบิดพู้นละขาก็ได้ ล้างให้เพิ่นสบายเนาะ สบายตัว คือเฮาได้อาบน้ำหั้นแหละ ก็คิดซะว่าเฮาบ่ได้อาบน้ำสักมื้อหนึ่งสองมื้อ เฮาสิรู้สึกจั่งใด เช็ดแต่ตัวเนาะ เฮาก็คิดซะว่าเพิ่นก็ โอ้ บ่สบายตัวคือกันเนาะ เฮาก็ล้างตีนล้างมือ ก็ส่ำอาบน้ำอะเนาะ อาบน้ำแต่ละส่วน <laughs> เอาจริงๆเนาะ แม่นี่ส่ำอาบน้ำแต่ละส่วนเนาะ เพราะว่าอาบน้ำมือ อาบน้ำตีน ตีน เว้าแล้วบ่สุภาพ เพราะว่า เท้า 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 กะมันเป็นภาษาบ้านๆเนาะ กะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง กะเท้ากะตีนนั่นล่ะ อันเดียวกันนั่นล่ะ ก็ล้างไปเนาะ ล้างไปจนมันแห้งเนาะ ล้างไปจนมันเบิดพู้นแหละ เฮาก็แล้วแล้ว ข้างนี้ก็แล้วแล้วเนาะ <coughs> ใช้ผ้า คันแล้วแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูเนาะ ผืนน้อย เฮาเตรียมไว้ อบมือเพิ่นไว้พี่น้อง โอ้ย <laughs> แม่จ๋า แม่จ๋า มือเพิ่นนี่ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ย <coughs> ระวังเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ย มันสิตรงขอบอ่างพอดี เราสิเจ็บเนาะ ให้ระวัง ให้มันแบบได้มันล้านกันเนาะพี่น้อง แบบว่าให้มันพอๆกัน มันล้านกันได้เนาะ ทีนี้ประมาณนี้แหละ เฮาก็ล้างมือไป ถูขี้ขอกขี้ไคลก็ถูออกแล้วพี่น้อง แม่เขาสิหลับอยู่ตลอดเวลาเนาะ เพิ่นบ่ค่อยตื่นดอก เพิ่นสินอนอยู่ในนี่แหละ นางก็อยู่ในนี่แหละแต่ละมื้อนะทุกคน เฝ้ากันอยู่นี่แหละ เบิดมื้อเบิดเว็น เฮ็ดจุกๆจิกๆไปเรื่อยเนาะ งานแบบนี้นะ นางดูแลผู้ป่วยมานี่ นางเบิ่งแม่มานี่ประมาณ 10 ปีเลย 10 ปลายแล้วเนาะ 10 ปลายปีแล้ว งานมันก็บ่หนักปานใดดอกเนาะ แต่ว่ามันสิจุกจิกเรื่อยเนาะ แบบเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ คันให้เฮ็ดแล้วมันสิเฮ็ดบ่สิ้นสุดจักเทื่อเนาะ คันอยากเฮ็ดหวา คันดุมันกะจับหั้นจับนี่ เกี่ยวกับตัวเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันก็หลายแนว พ่อไปข้างนอก ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ ค่ำๆเนาะ สบายนะ อยู่บ้านนี่ เพิ่นบ่ได้ให้หาข้าวหาน้ำให้คนในเฮือนกินเด้ มีแต่อยากละหากินไผกินมันเนาะ ข้อยกับกล้องนี่มีปัญหากันตลอดเลยเนาะ ตัดเล็บไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ เมื่อกี้นี่ ตัดเล็บไปแล้ว ตัดเล็บไปแล้ว แต่ว่าโหลดคลิปโหลดภาพบ่ได้เนาะ กล้องมีปัญหา ต้องค่อยๆเด้อพี่น้อง นี่เราค่อยๆกินตัดเนื้อไปเนาะ ค่อยๆตัดไปเด้อ ตัดสีอันนั้นบ่ได้เนาะ เราย้านมันถึกอันนั้นเพิ่นเนาะ เราก็เลยค่อยๆเอา ต้องระวังเนาะ เพราะว่าบางทีเขาก็กระตุกเนาะทุกคน เนาะ บ่ต้องตัดจ้ำหลายเนาะ เพราะว่าย้านอันนี้ นี่เราก็ตัดเนาะ <laughs> ตัดเลยเด้อ ค่อยๆไปเด้อ ค่อยเล็มไปเนาะ แล้วแล้ว แล้วแต่ข้างเดียวนี่แหละ เหลืออีกข้างหนึ่งเนาะ ต่อไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปจิ้มขาเจ้าของ เดี๋ยวเจ็บเนาะ ต้องตัดอีกหน่อยหนึ่ง โอ้โห กระเด็นใส่หน้าเจ้าของ งานนี่ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ก็บ่ได้หนักหนาเนาะ แต่ว่าเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อเท่านั้นเอง เฮาเฮ็ด คันสิเฮ็ดแท้น่ะ หมดมื้อเบิดเว็นก็บ่แล้วดอกทุกคนเอ้ย นางอันนี้อยู่นำเพิ่นตลอด ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่า เนี่ย แม่เวลาเราอยู่ซื่อๆเนี่ย เห็นบ่ ซี้นมันแบบ มันลอกขึ้นมา เห็นบ่ทุกคน เนี่ย เนี่ย แบบว่ามันขึ้นเป็นหนังขึ้นมาเนาะเนี่ย แต่ว่าบ่เอาออกเนาะ ย้านแม่เจ็บ ให้มันหลุดเอง อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วทุกคน ตะไบเนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นเอาไปแบบปะอยู่ไสสิอยู่หั้นนะ มือเพิ่นนะ แล้วว่าไปปะถืกขาเจ้าของโลด โอ้ย เจ็บทุกคนเอ้ย ที่ 20 นาทีซื่อๆ กะแดงเบิดแล้ว ถืกเล็บตัวเองจิก แต่อีบาปเพิ่น การถืกเล็บตัวเองจิกอะเป็นตาอีบาปเลยทุกคนนะ นางก็สิมาตะไบ ตะไบบ่ให้มันคมเนาะ ให้เล็บมันแบบปูๆ ไว้ บ่ต้องแบบตะไบหลายก็ได้เนาะ แล้วก็สิมาเฮ็ดอันนี้ต่อ ตัดอีกนิ้วหนึ่งเนาะ อีกข้างหนึ่ง นางตัดอันนี้นั่น เป็นจั่งใด ค่อยๆ เด้อทุกคน ตัดให้มันหายคมเนาะ เล็บเพิ่นบ่มีไผมาขูดมารีด โอ้ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ โทษจ้ะแม่ เจ็บไหม เจ็บไหมคะ ย้านถึกเนื้อ ย้านถึกซี้นเพิ่นนี่ แต่บ่ถึกทุกคน บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่ามันสีแดงๆ เนี่ย ขอโทษนะคะแม่กา เจ็บไหมอ่ะ เจ็บไหม แป๊บเดียวนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กระตุกโลดเนาะ เห็นว่าเพิ่นถึกซูนน่ะ ซูนซีดไปหน่อยหนึ่งไงนะ แต่ว่าบ่ได้เข้าดอก แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีความรู้สึกเจ็บนะทุกคน ต้องระวัง ระวังเนาะ อันนี้ ตัดแล้วก็ประมาณเนี้ย หมุนออกอ่ะ ตะไบไปเด้อ เวลาข้อยเฮ็ดแบบนี้ข้อยสิบ่ค่อยปากค่อยตีงเนาะ ข้อยบ่ค่อยมีสมาธิ ข้อยก็เลยบ่ตั้งใจใส่เล็บลาวนี่แหละทุกคน อันด้านข้างนี่ก็ตะไบเอาเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าของนางอะ ของ <coughs> บ่แม่นของนาง ของแม่อะ ย้านลาวถืกแล้วย้านลาวเจ็บเนาะ ถืกเจ้าของหั้นแหละ ย้านไปขูดเจ้าของเด้อ แล้วก็อันนี้เนาะ เหลือนิ้วนี้อีกแล้ว เล็บอ่อนอ่อนนะแม่นะ นิ้วนี้ตัดได้ดี คันเป็นไปได้ล้างอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคน ล้างมือให้เพิ่นเนาะ เป็นไปได้ล้างมืออีกเทื่อหนึ่ง หรือบ่ก็ใช้สำลีที่ ใช้สำลีเช็ดน้ำเกลือเนาะ แล้วมาเช็ดนิ้วเพิ่นให้มือเพิ่นชุ่มเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ได้แล้ว บ่ขูดตัวเองแล้ว เหลืออีกตัวนี้ ได้แล้วจ้ะทุกคน แล้วแล้วตัวนี้ ต้องตะไบเนาะ ตะไบบ่ให้มันคมเด้อทุกคน ตะไบทุกนิ้วหั้นแหละว่าแล้วก็ได้ นี่ แล้วแล้ว <laughs> แต่เป็นไปได้นะ ล้างมือให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นผุยๆ มันผิวลาวแห้งอะเนาะ คันใช้อันทาครีมให้ก็บ่ได้อีกเด้ ทาครีมให้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งไปเลย เป็นจั่งใด อ๋อ ทาครีมให้ก็สิเป็นแบบนั้นไปเลยเนาะ โอ้ เจ็บไหมแม่ โดนหรือเปล่าคะแม่ กระตุก กระตุก ข้อยย้านมันพี่น้อง บ่ถืกเนาะ เมื่อกี้นี้ก็ได้บ่ได้ถืกซี้นลาวได้ แต่ลาวกระตุกพี่น้อง เนาะ โอเคเนาะ อันนี้ก็ผ่านไปด้วยดี เจ็บไหมคะแม่ เจ็บหรือเปล่า เจ็บไหมคะ เจ็บไหม โอเค ทุกคนนี่ ตัดเล็บก็เรียบร้อย นางสิให้แค่ตัดให้เบิ่งแค่เล็บตีน เล็บมือเด้อทุกคน เพราะว่าเล็บตีนเพิ่น นางต้องขึ้นเตียงตัดเนาะ นางต้อง โอ้ พิธีรีตองหลาย เล็บตีนนี่หนักกว่าเก่าเนาะพี่น้อง เนี่ย ที่จำเป็นต้องตัดน่ะ คันเวลาลาววางไงเนี่ยทุกคน ผู้ป่วยติดเตียงเนาะ เพิ่นวางนี่นี่น่ะ แม่เพิ่นสิ โอ้ ตายละแม่จ๋า เจ็บบ่นี่นะฮะ แม่นเลือดวะ คันสมมุติว่าอยู่ในเตียงเนี่ย แม่น่ะวางใส่แนวใด ลาวสิอยู่แนวนั้นเด้อทุกคนเนาะ มือเพิ่นบ่ค่อยอันนั้นเนาะ เอาละทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ต้องล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มือนี่เพาะเนาะ เสร็จแล้วนะคะแม่กา